สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาทายราศีประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมาทายชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี่ค่ะ ว่าดวงคุณจะเป็นยังไง จะมีโชคมีลาภจะลาภลอยหรือความรัก หรืออุปสรรคในหน้าที่การงานจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มา ขอเป็นตัวแทนสับไพ่เลือกไพ่ให้ชาวราศีตุลนะคะ เป็นไงสับล่วงสับล่วง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ ชาวราศีตุลแบ่งปันความรักอยู่ดีมีสุขนะคะเนี่ยเป็นความรักที่อบอุ่นกรรมเทศนั่นให้คุณแบ่งปันความรักความในครอบครัวมีความสุขค่ะ คุณแบกภาระมากมายเหลือเกินเนี่ยเก้าคทาเนี่ยเหนื่อยนะคุณจะต้องแบกภาระที่เหนื่อย แต่คุณก็โชคดีสิ่งที่คุณแบกภาระเหน็ดเหนื่อยนะในถึงตำแหน่งพ่อแม่นะคะในตำแหน่งพ่อแม่ในตำแหน่งเทพคุณการเงินเป็นเศรษฐีเหมือนเทพประทานให้คุณนะคะสิ่งดีๆการเงินจะไหลมาเทมาถึงคุณจะเหนื่อยแต่คุณก็เหมือนว่าภาระที่เหนื่อยเนี่ยคทาคุณเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่โอบอ้อม เนี่ยความสุขในครอบครัวการเงินของคุณราศีตุลนะคะการเงินของคุณสิบเหรียญจริงๆแล้วเป็นเศรษฐีคุณได้การเงินอาจคุณอาจจะมีลาภลอยมีการเงินเข้ามาเนี่ยพระสังฆราชคุณคุณคุณมีจิตใจเมตตานะเป็นเป็นคุณก็จะเป็นพระเหมือนถ้าเขาบอกว่าให้คุณมีจิตใจเมตตามีรักด้วยเมตตามีรักด้วยกับมีศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยของคุณเป็นราศีที่มีศีลธรรมมีเมตตาสิ่งดีๆก็เนี่ยจากเทพประทานหรือพ่อแม่ ให้พลังอันนี้ของคุณแต่คุณเนี่ยเป็นใช้ชีวิตแบบล้านลาไม่กลัวไม่กลัวภัยอันตรายอะไรไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทองใช้ชีวิตสนุกสนานใช้ลื่นเริงพอใจไปวันๆเหมือนเด็กๆน่ะเดอะฟูเนี่ยนะคะ สิบดาบสิบสิบดาบที่เขาแทงคุณข้างหลังเนี่ย คุณนอนให้เขาแทงข้างหลังเนี่ยนะมันพ้นนะเลยสิบดาบที่เขาคุณเนี่ยเขาเรียกว่าคุณผ่านพ้นนะคะคุณผ่านพ้นพลังสิบดาบเนี่ยดีที่คุณโดนแทงคุณฟ้ามให้เขาแทงอยู่เนี่ยตอนนี้มันเป็นสิบดาบนะสิบดาบเท่ากับคุณหลุดพ้นคุณหายคุณเหมือนคุณป่วยอยู่คุณก็หายป่วยคุณเคยอะไรอย่าโดยไม่รู้ตัวเนี่ยไอ้พลังลำบากลำบนเนี่ยคุณก็จะพ้นไปได้แล้วนะคะในเดือนนี้คุณจะพ้นดวงพวกนี้ไปได้ดวงเจ็บดวงปวดเนี่ยเพราะคุณไม่เห็นว่าใครเขาแทงอะไรเขาแทงของคุณนะคะ คุณจะพ้นดวงเจ็บปวดอันนี้ไปได้เนี่ยได้ได้ตำแหน่งนี้เลยนะเจ้าชายเจ้าชายหรือราชาขี่ม้าถือเงินมา มาให้เนี่ยคุณจะมีข่าวเรื่องเงินจะได้การเงินเข้ามานะคะเดือนนี้ถ้าสรุปแล้วคุณเดือนดีนะเนี่ยคุณเป็นราชินีพระจันทร์คุณมีความลับคุณก็ไม่บอกใครอะไรใครคุณนิ่งอยู่เงียบๆคุณเก็บความลับอันเนี้ยนะคะ แปดถ้วยนะความสุขหรือความทุกข์คุณสร้างของคุณด้วยตัวเองเพราะคุณอย่าหันหลังคุณต้องก้าวมาและแปดถ้วยเนี่ยคุณจะต้อง เท่าแปดถ้วยนี้ตั้งเขาบอกว่าถ้าชีวิตคุณจะมีความสุขหรือความทุกข์อยู่ที่ตัวของคุณเองคุณทำชีวิตให้มีความสุขมันก็จะมีความสุขราชินีพระจันทร์คือคนสวยคนงามคนมีความรักหรือว่าคุณระวังจะโดนแย่งของหรือคุณไปแย่งของเขานะคะเหมือนโลกมีโลกสองใบแต่ตัวคุณนะมีมีบารมีของพ่อแม่หรือพระสังฆราชคุ้มอยู่นะคะคุณแบกภาระเหน็ดเหนื่อยก็เหมือนเป็นบุญเนี่ยอย่างคุณแบกภาระไว้เนี่ยเป็นบุญแล้วเงินสี่เหรียญคุณมีคุณใช้คุณหยิบคุณใช้คุณได้สบายคุณไม่ต้องไปเอาที่ไหนคุณมีใช้คือว่ามันก็คล่องมือเขาเรียกว่าเงินคล่องเดือนหน้าเดือนพฤศจิกานี่คือเดือนที่คุณการเงินคล่องตัวนะ คุณสนุกไปได้เฮฮาไปกับใช้ชีวิตอะไรก็ได้คุณแค่วันๆคุณไม่มองอนาคตนะคะ ของคนเกิดราศี ตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสรุปของคุณเนี่ยเป็นดวงดีนะคะดีมากๆ เพราะว่าระหว่างระหว่างความทุกข์กับความสุขนั่นคุณ ต้องปลงของคุณเองคุณจะทำความสุขหรือว่าคุณจะทำความทุกข์มันอยู่ในใจของคุณนะราชินีพระจันทร์คุณเก็บไว้ในใจแต่ดวงการเงินคุณได้มาสามใบแล้วคุณก็ผ่านพ้นการถูกทำร้ายมาแล้วเนี่ย คุณได้หลุดพ้นจากสิบดาบนี่คือหลุดพ้นไม่ใช่คุณตายนะคะเนี่ยไม่ใช่คุณตายคุณโดนเขาแทงโดยที่ว่าคุณเจ็บเนี่ยเขาลุมแทงคุณเนี่ยแต่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวนะแต่ตอนเนี้ยไพ่สิบใบเนี่ยเท่ากับคุณ ได้หลุดพ้นและกับเรื่องร้ายๆคุณได้หลุดพ้นและเรื่องร้ายๆที่มีมาแต่เก่าเนี่ยตอนนี้เดือนนี้คุณหลุดพ้นและคุณได้หลุดพ้นจากจองจำดาบเนี่ย เขาล้อมไปหมดเลยจองจำสิบดาบเนี่ยเขาแทงคุณโดยที่คุณไม่เห็นเนี่ยแต่คุณจะได้หลุดพ้นไงคุณหลุดพ้นแล้วก็เหมือนว่ามีความสบายใจขึ้นอะไรขึ้นความเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นจะทุเลาขึ้น ไม่รู้ว่าคุณโดนแทงแบบไหนโดนแทงแบบหักหลังหรือว่าโดนแทงแบบเจ็บป่วยถ้าคุณเจ็บป่วยมานานคุณก็จะรักษาหายนะคะจะหลุดพ้นอะไรในทำนองนี้เดือนนี้เป็นเดือนดีของคุณก็ทำบุญสวดมนต์ เหมือนว่าให้อภัยคนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้คุณหลุดพ้นไปให้ได้และทุกอย่างคุณจะผ่านไปด้วยดีเพราะว่าเป็นเดือนดีของคุณเลยเดือนครอบครัวเดือนมีความรักถึงคุณจะแบ่งเนี่ยเก้าคทาเนี่ยเป็นคุณเป็นคนที่เข้มแข็งอบอุ่นคุณแบกภาระในสิ่งที่คุณทำผลสนองก็ตอบก็คือได้สิบเหรียญสิบเหรียญเนี่ยดวงเศรษฐีเลยนะดวงของการเงินมีเงินคุณคุณมีภาระคุณเหน็ดเหนื่อยมากแต่คุณก็ได้ได้สิ่งที่ตอบแทนที่สมหวังเรื่องการเงินนะคะแล้วก็สี่เหรียญที่จะจบหน้าของคุณนะเงินของคุณคุณใช้ของคุณแบบไม่ขัดสนคุณมีเงินใช้แบบสบายแต่ว่าข้างตัวที่เขาบอกว่าความรักคุณเนี่ย อะไรให้คุณมีสติในความรักนะคะมี ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติพระสังฆราชอยู่ข้างกายเขาบอกว่าให้ธรรมะเข้าข่มใช้ชีวิตอย่างมีสติหรืออีกในหนึ่งคุณมีเทพดีๆปกป้องคุ้มครองคุณไม่ว่าเรื่องการเงินเรื่องความรักเนื้ออะไรคุณเป็นผู้หญิงที่ลึกลับนะคะเลยไพ่อันนี้เขาบอกคุณเป็นคนที่ลึกลับแต่สรุปว่าดีหมดค่ะเดือนนี้ของราศีกรกฎนะคะสวัสดี